คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจับ Raptor นะ แบบยกตี้ ก็จะใช้กับดักแบบง่ายๆเลย ก็ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้จะมาทำตามคำถามนี้เลยนะ พี่ครับ จับ Raptor ยกกลุ่มโชว์ที เดี๋ยวจัดให้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดทั้งหมดนะ น้องก็จะเกิดทั่วแมปเลย แต่แดนหิมะไม่ค่อยมี โอเค ผมก็ได้เจอ Raptor แล้ว
หืม
จะเป็นตี้ที่โหดมากนะ ก็คือเวลร้อยบวกทุกตัว
Wow.
มันจะมีตัวหนึ่งร้อยสามสิบนะ อีกสองตัวนี้ไม่แน่ใจ แต่มันน่าจะเวลร้อยทั้งหมดนะ จากที่เห็น อืม นี่เวลร้อยนะจ่าฝูงนี่ร้อยสามสิบ ลูกน้องมันสองตัวก็เวลร้อยนะ ก็ถือว่าดีเลย เดี๋ยวหาทำเลก่อนเพื่อน คือผมจะใช้หมานะเพื่อนนะ ใช้ตัวผมนี่ไม่รอดแน่ แม่งวิ่งไว แล้วเวลสูงอีก ก็คือไม่ดีเลย ผมก็จะใช้เป็นหมาในการล่อเข้ากับดักนะ
Yes.
โอเค เคลียร์พื้นที่นะ หาทำเลดีๆ ก็น่าจะต้องใช้หินนะ ช่วย ผมได้ไม่ต้องทำกับดักแบบเยอะ เออ มันจะเสียเวลานะ
オッケー。
ใช้หินเดี๋ยวหาหินดีๆหน่อย ผมก็จะถ่างตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเราต้องวิ่งล่อน้อง ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดหินติดนู่นติดนี่นะ เคลียร์ได้ก็เคลียร์เลยไอสัตว์พวกนี้ โอเค อัดเข้าไป ก็เก็บซากเก็บอะไรด้วย เดี๋ยวมันจะสนใจอย่างอื่นนะ
Yes.
เดี๋ยวไม่สนใจเรา เออ ก็เหมือนเดิมเพื่อน จะใช้เป็นท่อนไม้วางเลย สักสิบอัน แล้วก็ใช้เป็นผนังนะ ก็จะเป็นผนังทึบ ไม่ใช่กรอบประตูนะ
オッケー。
ใช้เป็นผนังทึบเลย หรือใครจะเป็นผนังที่มันมีรูหน้าต่างก็ได้
Wow.
โอเค เมื่อคราฟของเสร็จหมดแล้วนะ เราก็หาทำเลดีๆ ผมก็เจอแล้ว ก็จะใช้เป็นหินก้อนใหญ่เลย เราได้ไม่ต้องคราฟอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมันช้านะ เดี๋ยวมันช้า ถ้าเป็นเวลต่ำๆนะเพื่อน ผมใช้โบล่าคล้องได้นะ อันนี้เวลมันสูงเกิน คือยิงกว่าจะสลบเนี่ยนาน
หืม
โบล่าหลุดก่อนนะ อีกอย่างมันสามตัวด้วย สามตัวนี่เลเวลร้อยหมดเลยนะ อันตราย ก็ทำเป็นกับดักแบบนี้แล้วกัน ก็ได้แบบทีเดียวสามตัว ได้ไม่เหนื่อยอ่ะ เอาง่ายๆเพื่อน ไม่งั้นมันเหนื่อยนะ
オッケー。
ของโบล่าสามตัวนี่เหนื่อยนะ ใช้เป็นกับดักแบบนี้ก็ได้ เออ ก็ใช้ตัวเราวิ่งล่อ หรือสัตว์ก็ได้ สัตว์อะไรที่มันแบบ ว่องไวสักหน่อย กระโดดได้อย่างเงี้ย เออ จะใช้เป็นเสือก็ได้
Yes.
ประมาณนั้น ชั้นเดียวก็พอเพื่อน ไม่ต้องสองชั้นหรอก เพราะว่า ตัวน้องมันเล็กนะ มันไปไหนไม่ได้หรอก ถ้าใช้เป็นกรอบประตูนะ น้องรอดได้ เออ ก็ระวังดีๆ โอเค กับดักของเราก็จะเป็นหินทั้งหมดนะเพื่อนนะ ยกเว้นบันได บันไดผมก็จะเอาเป็นไม้นะ
オッケー。
เพราะว่ามันกัดไม่ถึงหรอก เออ บันไดมันแค่วิ่งผ่านแล้วก็มาลงกับดักเราแค่นั้นเอง
Wow.
ต้องใช้หินนะเพื่อน เพราะว่าเวลมันสูงนะ ร้อยกว่า
Yes.
ถ้าเป็นเวลประมาณยี่สิบนี่ ไม่ต้องใช้หินก็ได้ ใช้โบล่ายังได้เลยนะ เวลน้อยๆแบบนั้น แต่อันนี้เวลมันเยอะเกิน เวลสูงเกินนะ ก็ถือว่าฟุกเลย ผมฟุกเลยแหละ จากฝูงก็เวลร้อยสามสิบ ลูกน้องนี่ก็เวลร้อยทั้งสองตัว แจ๋วเลย โอเคเลย ก็ปิดไป ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็วาง partition นะ พาดบันได บันไดก็สี่อัน เออ ไม่พออีกแล้ว ช่องนี้ผมก็ จะกันไว้ เพราะว่าผมต้องใช้หมาไง ในการล่อ กระโดดออกด้านข้าง เดี๋ยวต้องดูอีกที ว่ามันกระโดดขึ้นหินได้หรือเปล่า เดี๋ยวค่อย แก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วกัน
オッケー。
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะกระโดดทางไหนดี กระโดดผ่านหินหรือกระโดดผ่านด้านข้างนะ ก็คือตั้งไว้ก่อน
オッケー。
ผมเห็น Raptor มันอยู่ด้านเนินเขานะ ผมก็จะเฉียงแบบนี้เลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันไปไหนแล้วนะ ผมก็เฉียงแบบนี้แหละ เออ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ แถวเนินเขานี้แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามีหมาอยู่ไม่เป็นไร เราก็เอาหมาไปล่อ ให้มันวิ่งตามเรา
Oh yeah.
ต้องวางอีกอันหนึ่ง วางอันเดียวไม่ได้เพื่อน ถ้าอันเดียวเนี่ย มันจะไม่ตรงเลนนะ
Yes.
เดี๋ยวมันจะออกซ้ายออกขวา วางสักสองอัน เออ บันไดเราก็จะวางคู่ไง นี่แบบนี้เลย ประมาณนี้
オッケー。
เดี๋ยววางแผ่นเรียบสักแผ่นนะ นี่มันเป็นช่องโหว่ไม่ดี
Hmm.
ผมก็จะเอาหมา วิ่งแบบเฉียงๆนะ เฉียงไปทางกับดักเรา ยังไงมันก็ตามเราติดอยู่แล้วล่ะ มันวิ่งเร็วนะ วิ่งเร็วมาก ถ้าใช้เป็นตัวผมนี่สงสัยตายก่อนนะ ก่อนที่จะถึงกับดัก ใช้หมาดีกว่า เออ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ประมาณนี้แหละ โอ้ หมาก็น่าจะกระโดดข้ามหินได้อยู่ โอเคเลย มันไปไหนละ มันอยู่แถวนี้นี่หว่า อ๋อ อยู่นู่นนะ
หืม
ลงไปด้านล่างแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้หมาล่อเลย เดี๋ยวให้มันตามเราแบบติดติดตูดนะ กระโดดผ่านปุ๊บ มันต้องลงแน่นอน
Oh my god.
ลงหรือเปล่าไม่รู้นะ ค่อยว่ากัน ไป มันอยู่ตรงนี้แหละ สามตัว มันมีตัวไหนตัวหนึ่งเห็นนี่มันต้องมา ไอตัวแดงเห็นเรานะ มันพาเพื่อนมันมาแล้ว มันพาเพื่อนมันมาแล้ว ก็รอนะ ให้มันตรงแนวกับดัก โอเค ตรงละ เฮ้ย เออเอาหลุด หลุดเลน หลุดเลน มันเหยียบหัวเพื่อนมันเมื่อกี้นี้ โอเค ต้องสองรอบเลย มันดันไปเหยียบหัวเพื่อนมันนะ ผมก็ลืมกั้นเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง น่าเอามาหามาลองก่อนนะว่ามันกระโดดข้ามหินได้เออตอนแรกผมนึกว่ามันโดดไม่ได้ไง ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ได้แล้วเรียบร้อย เพื่อนก็ลองเอาไปแบบปรับปรุงเอา ให้มันง่ายกว่าผมก็ได้ อันนี้ผมทำแบบขี้เกียจ มาแนวขี้เกียจนะ ก็เลยทำแบบนี้ เออ มันก็จะเสี่ยงหน่อย ร้อยสามสิบนะตัวนี้ อีกสองตัวล่ะ ก็คือผมมองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่มั่นใจว่ามันร้อยทั้งคู่หรือเปล่านะ ไอ้ลูกน้องมันเนี่ย
หืม
อ่า ตัวนี้ร้อยนะ ไอ้ตัวส้มอ่ะ ตัวส้ม โอ้ย ตัวส้มก็ร้อยนะ โอเค ก็คือร้อยบวกทุกตัว ร้อยบวกตัวเดียวนะ
หืม
แล้วก็หนึ่งร้อยพอดีสองตัว
オッケー。
ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยอ่ะ ก็เป็นร้อยบวกหมดอ่ะ เออ แหม มันดุจริงๆนะ ยืนไม่ได้เลย ยืนใกล้ไม่ได้เลยนะ น่าจะหมดเยอะว่ะเพื่อนว่ะ ผมเอามาน้อยด้วย เอามาร้อยเดียวนะ ไม่อยากง้างสุด ถ้าง้างสุดนี่มันรับ damage เต็มๆนะ เดี๋ยวมันตายได้
オッケー。
คือง้างสั้นๆพอ ง้างแบบสั้นๆพอแล้ว ไม่ต้องง้างเยอะ น่าจะพักหนึ่ง กว่าจะสลบ ยิงห่างซะเลย อัดไปที่ห่างนะ ไม่ค่อยอยากยิงหัวเท่าไหร่นะ มันบางมันบาง ยิงได้ก็ไม่ต้องง้างสุดเพื่อนก็คือ กดปล่อยกดปล่อย ไม่ต้องง้างสุด ตอนนี้ยังไม่หลับสักตัวนะ
Hmm?
หมดลูกดอกไปเยอะแล้วเนี่ย อืม อัดเข้าไป อ๋อ หลับไปแล้วหนึ่งตัวนี่หว่า หลับไปแล้วตัวหนึ่ง ลูกน้องมัน อันนี้ อันนี้คือหัวหน้า ไอ้ที่มีออร่าเนี่ยหัวหน้านะ
Yes.
เรียบร้อย หัวหน้าหลับ ลูกน้องอีกตัวหนึ่ง นี่ อัดเข้าไป อัดเข้าไป มันจะเล่นเรานะ คือถ้าไม่ทำกับดักแบบนี้ ไม่รอดแน่นอนเพื่อน โอเค เรียบร้อย ผมก็จะใช้เป็น kibble เขียวนะ เอามาประมาณ สิบห้า อัน สิบหก อัน แต่มันกินไม่ถึงหรอก มันน่าจะกิน สามสี่ อันประมาณนั้น เออ กินไม่เยอะหรอก นี่ เรียบร้อย เหลือด้วยเป็นไง
Oh my god.
อัดเข้าไป ไอตัวนี้น่าจะตื่นเลย หลับก่อนเพื่อนนะ โอเค เรียบร้อยนะ สามตัวเพื่อน จับไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าระวังนะ มันจะจับไม่ยาก
オッケー。
ต้องระวัง ประมาทไม่ได้นะเพื่อน ถึงเห็นว่ามันจับง่ายอย่างนี้นะ แต่ถ้าพลาดขึ้นมานี่ เราตุยนะ
Yes.
เออ ต้องระวัง เพราะว่ามันแรงมากเพื่อน มีบัฟทีมด้วยเห็นปะ สวยงามเพื่อน สวยงาม โอ้ย ร้อยสี่เก้าสองตัวแล้วก็ร้อยเจ็ดแปดนะ ตัวหนึ่ง เอาเรื่อง มา เดี๋ยวมาดูอ่าน ได้เวลอะไร ผมก็ลืมนะ ผมรีแอนแกมไปไง ก็เลยจำไม่ได้นะ ก็พิมพ์ไป ป๊าบ เวลสิบแปดนะ ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูความสามารถกันเพื่อน เดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกัน ไป
Wow.
เดี๋ยวมาลองคมเขี้ยวหน่อยเพื่อนนะ กับสเตโกเลย
オッケー。
ก็คืออีเวนต์จบไปแล้ว สเตโกยังอยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่ตุย อืม ตัวนี้ผมเห็นนานแล้ว ต้องกับอีเวนต์แล้ว ผมไม่ได้จัดการมันไง ก็ลองเลย Raptor เรานี่แหละ ก็สไลด์ปุ่มโจมตีไปด้านข้างนะเพื่อนจะเป็นการเพิ่ม buff ทีมนะ
ว้าว
สังเกตได้ ตรงมุมขวานะ ขวาบนน่ะ
โอเค
มันโคตรจะอึดเลยว่ะ โห ก็คือเลือดมันหมื่นห้านะอึดเป็นธรรมดา
Yes.
Raptor ผมก็เพิ่งจับมาใหม่ๆนะ พลังการโจมตีก็ไม่เยอะ ก็ถือว่ายืนได้นะเอาเรื่องเหมือนกัน
Wow.
ก็ล้มอัลฟาได้เหมือนกันนะเพื่อนนะเป็นอัลฟาคาโน่น่าจะสู้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละเพื่อนนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้แจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้ว